เขาเพิ่นเฮ็ดน้ำมนต์น่ะนะบ้านเฮาว่า
สถานที่นี้คือบึงโขงหลงนะครับที่
มาเฮามีบุญวาสนา
ที่ในสมัย
เขาก็มา
เอ่อถือน้ำพิเขาเรียกว่าถือน้ำพิพัฒน์ที่สัตยานะครับ จะได้นำน้ำแต่ละพื้นที่นะครับ ในส่วนของ
น้ำซุ่มเย็นครับน้ำ
แต่ละจังหวัดนะครับในส่วนของ
เย็นใสตลอดปีครับ
จังหวัดบึงกาฬก็จะได้นำส่วนนี้
เอาละครับใส่ขวดแล้วก็
นะครับ ตักไปเพื่อเป็น
ที่มือ
ไปผสมกับน้ำอีก 77 จังหวัดเขาเรียกว่าพิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยา
อายขึ้นมาแล้วก็มาลูกหาเฮา เย็นใสๆสะอาด
นะครับ ของพระมหากษัตริย์ในเอ่อ
เอ้ย
เถลิงถวัลย์ราชสมบัตินะครับผม
ย่ามลูกหัวเจ้าของก็บอกเพิ่นแน่ว่า
ปกปักรักษาลูกหลานเย็นเป็นสุขไปไสมาไส
เหนียวใส่บอล
แนวดีๆรางวัลที่หนึ่งก็ให้ถือน้ำแน่ละรอบต่อไป
แคล้วคลาดปลอดภัย ให้ถึงรางวัลที่หนึ่งก็สิได้มาไหม
จังได้มา มาแวะเยี่ยมบึงคงหลงก็ให้มาสักการะปูอีก บึงคงหลงนี่ล่ะ ครับ
ทำทำทำไมต้องมาตักน้ำที่นี่ครับ
ก็ตรงนี้เป็นเป็นตอนรัชกาลที่สิบขึ้นครองราชย์ครับ ก็มาเอาน้ำตรงนี้ไปร่วมพิธีของพระราชาพิเศษกนะครับ
เข้าใจครับ แต่ว่าเป็น จะเป็นเป็นน้ำบุญขึ้นใช่ไหม
ก็เป็นตรงนี้ก็เป็นน้ำตาน้ำครับ
น้ำเป็นตาน้ำผุดขึ้นมานะครับตรงนี้
เป็นตาน้ำผุดผุด
น้ำอยู่นี่เป็นน้ำออกบ่อทั้งเบิดครับ
ครับ
ๆน้ำออกบ่อภาษาอีสาน
น้ำออกบ่อครับ
รู้รู้ไงว่าออกบ่อลงไปดูข้างล่างใช่ไหม
นี่น้ำทางอื่นไหลเข้ามานะครับเออ
โอ้
ไหลตลอดปีครับ
หอมบ่
หน้าฝนก็ใสจังสี่แหละ
หอม
ซุ่มเย็น
น้ำหอมน้ำหอม
น้ำก็เย็นครับ
น้ำออกบ่อ
น้ำหอม
บ่อเป็นสะดือน้ำนะครับ ภาษาอีสานของเขาก็ว่าหัวใจ
น้ำออกบ่อน้ำใต้บาดาลครับแล้วนะครับเนาะครับก็เลย
เคยโยนหลุมอยู่บ่พ่อ
แบบนั้นเลยติ
ถ้าเคยโยนหลุมแล้วได้การแล้วหัน
เด้ตัวอยู่ใกล้นั่นเด้
นั่นล่ะโยนบ่